สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงในตลาดหุ้นเลย โดยเฉพาะกลุ่มเวชภัณฑ์นี่โอ้โหคึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ บรรยากาศดูตื่นเต้นมาก หลังจากมีข่าวใหญ่ออกมา
ครับ ข่าวเรื่องข้อตกลงระหว่าง Pfizer บริษัทยายักษ์ใหญ่กับทางรัฐบาลสหรัฐ เห็นว่าหุ้นหลายตัวนี้แบบว่าดีดขึ้นมากันน่าดูเลย
ใช่ค่ะ ถือว่าผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยนะคะ หลังจากที่อุตสาหกรรมยาโดยรวมเนี่ยโดนกดดันมาพักใหญ่ ๆ แล้ว
จากเรื่องที่รัฐบาลทรัมป์พยายามจะคุมราคายาในสหรัฐใช่ไหมครับ ที่เคยมีข่าวว่าจะใช้มาตรการภาษีนำเข้ายาหรือ tariffs อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแนวคิดเรื่องนโยบาย Most Favored Nation หรือ MFN ด้วย ที่จะให้ราคายาในอเมริกาเนี่ยต้องไม่สูงกว่าราคาเฉลี่ยในประเทศพัฒนาแล้วอื่น ๆ ซึ่งก็สร้างความกังวลพอสมควรเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นวันนี้เรามาแกะดูกันดีกว่าครับ ว่าข้อตกลงของ Pfizer เนี่ยรายละเอียดจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่ แล้วมันส่งผลอะไรทันทีบ้าง แล้วมองไปข้างหน้ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยาโดยรวมได้บ้าง จากข้อมูลข่าวบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราพอจะหามาได้นะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากดูก่อนว่า Pfizer เขาตกลงจะทำอะไรบ้างในดีลนี้
ครับ หลักๆที่เห็นก็คือ Pfizer ยอมลดราคายาตามใบสั่งแพทย์บางรายการ แบบสมัครใจเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะยาสำหรับผู้ป่วยในโครงการ Medicare
ค่ะ ซึ่ง Medicare นี่คือโครงการประกันสุขภาพของรัฐสำหรับคนรายได้น้อยนะคะ
ใช่ครับ โดยจะลดราคาให้เหลือเท่ากับระดับราคา MFN เลย ก็คือราคาต่ำสุดในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอื่น ๆ ที่เขาเทียบเคียงกัน
อืมหืม ก็ถือว่ายอมลดเยอะเหมือนกันนะคะในส่วนนี้ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ นอกเหนือจากลดราคาตรงๆแล้วเนี่ย เขายังจะเอายาบางตัวทั้งกลุ่ม primary care แล้วก็ยาเฉพาะทางหรือ specialty drugs เนี่ย ไปขายผ่านแพลตฟอร์มใหม่ของรัฐบาล
อ๋อ แพลตฟอร์ม tamax.gov ที่กำลังจะเปิดตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คาดว่าจะเริ่มได้ช่วงต้นปี 2026
แล้วมันพิเศษยังไงคะแพลตฟอร์มนี้
ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าจะมีส่วนลดให้ด้วยสำหรับคนที่จ่ายเงินสดเองนะครับ
อ้าวเหรอคะ ลดเยอะไหม
สูงสุดนี่ 85%เลยครับ เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ 50%
โอ้โห 85%นี่เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องการลงทุน
การลงทุน
ครับ Pfizer ประกาศว่าจะลงทุนเพิ่มในสหรัฐอีก 70,000 ล้านดอลลาร์เลยครับ ทั้งด้านการผลิตแล้วก็ R&D ด้วย
70,000 ล้าน เพิ่มเติมจากที่เคยลงทุนไปแล้วอีกเหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าช่วงปี 2018 ถึง 2024 นี่ ลงทุนไปแล้ว 83,000 ล้าน อันนี้คือเพิ่มมาอีก 70,000 ล้าน
อืแสดงว่าเขาเน้นฐานการผลิตการวิจัยในประเทศมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็คงไปเกี่ยวกับสิ่งที่ Pfizer ได้รับกลับมาด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ยอมทำขนาดนี้ก็ต้องมีสิ่งที่ได้กลับมาบ้าง แล้วเขาได้อะไรเป็นการตอบแทนครับ
ประเด็นหลักเลยนะคะ คือการยกเว้นภาษีนำเข้ายาค่ะ
อ๋อ ภาษีที่เคยขู่ๆกันไว้
ใช่เลยค่ะ เขาได้ยกเว้นเป็นเวลา 3 ปีภายใต้กฎหมายที่เรียกว่า Section 232
Section 232
ค่ะสำหรับยาที่กำลังโดนพิจารณาเรื่องภาษีอยู่นะคะ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าต้องลงทุนเพิ่มในสหรัฐตามที่ตกลงกันไว้
ไอ้เจ้า Section 232 นี้มันคืออะไรนะครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหม
คือมันเป็นเครื่องมือกฎหมายการค้าของสหรัฐนะคะ ที่ให้อำนาจรัฐบาลตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าได้ ถ้ามองว่าการนำเข้าสินค้านั้นๆ มันกระทบความมั่นคงของชาติ
อ๋อ เหมือนที่เคยใช้กับเหล็กกับอลูมิเนียม
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆกันเลย ทีนี้พอยกเว้นภาษีตรงนี้ให้ Pfizer มันก็เลยสำคัญมาก
สำคัญยังไงครับ
มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความแน่นอนกับเสถียรภาพให้ Pfizer นะคะ คือสองเรื่องใหญ่ที่เคยกดดันอุตสาหกรรมยามาตลอด ทั้งเรื่องภาษี ทั้งเรื่องกรอบราคายาที่ไม่ชัดเจน ตอนนี้เหมือนมันคลี่คลายลงไป
เหมือนที่ CEO ของ Pfizer คุณอัลเบิร์ต บัวลาบอกเองเลยว่า ตอนนี้เรามีความแน่นอนและเสถียรภาพที่ต้องการอะไรแบบนั้น สิครับ เห็นหุ้นเวชภัณฑ์นี่เขียวกันยกแผง Pfizer เองก็บวกไป 6%กว่า
ค่ะ แล้ว Eli Lilly ที่คนจับตากันมากว่าจะได้ดีลคล้ายๆกันนี่ก็บวกแรง 5%เลย
ไม่ใช่แค่ 2 ตัวนี้ด้วยนะครับ AbbVie AstraZeneca ก็บวก 3% J&J Bristol Myers Squibb ก็บวก 2%
ใช่ค่ะ ภาพรวมกลุ่ม Healthcare ใน S&P 500 เลยบวกขึ้นมา 2%พวกกองทุน ETF อย่าง PHH XLV ก็ฟื้นตัวขึ้นมาด้วย
ดูแล้วเหมือนนักลงทุนแบบว่าถอนหายใจโล่งอกกันเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนใช้คำว่า relief rally เลยนะคะ
Relief Rally
คือหุ้นมันขึ้นเพราะความโล่งใจ หลังจากที่กังวลเรื่องนโยบายเรื่องภาษีมานาน พอมีดีลนี้ออกมาเหมือนเห็นทางสว่าง เห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น
โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันต่ออีกนิด ทำไมตลาดถึงโล่งใจได้ขนาดนั้น อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังจริง ๆ ครับ
ปัจจัยแรกเลยนะคะ ชัดๆเลย คือภายเรื่องภาษีนำเข้ายามันดูเหมือนจะเบาลงไปเยอะ
เพราะ Pfizer ทำดีลได้
ใช่ค่ะดีลนี้มันเหมือนส่งสัญญาณไปถึงบริษัทอื่น ๆ ว่า เฮ้ย ถ้าคุณยอมลงทุนเพิ่มในสหรัฐนะ คุณก็อาจจะเจรจาขอยกเว้นภาษีแบบนี้ได้เหมือนกัน
ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ดูจะเปิดทางให้ด้วยนะครับ เห็นรัฐมนตรีพาณิชย์ฮาวเวิร์ดลุตนิกก็ออกมาพูดทำนองจะว่า จะให้เวลาบริษัทอื่นเจรจาก่อนนะ ยังไม่รีบใช้ Section 232
ใช่ค่ะ เหมือนเปิดประตูรอไว้เลย โดยเฉพาะ Eli Lilly ที่หลายคนมองว่าน่าจะเป็นรายต่อไป
เพราะเขาก็ลงทุนในสหรัฐเยอะเหมือนกัน
ค่ะ แล้วจริง ๆ บริษัทใหญ่อื่น ๆ อย่าง J&J AstraZeneca AbbVie Roche Novo Nordisk Amgen หลายรายก็เคยประกาศแผนลงทุนใหญ่ในสหรัฐไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะเหมือนเตรียมตัวรอไว้แล้วก็ได้
เข้าใจครับ แล้วอีกประเด็นที่เคยน่ากลัวมาก ๆ อย่างนโยบาย MFN ล่ะครับ อันนี้ตกลงมันหายไปเลยหรือว่ายังไง เพราะเหมือน Pfizer ก็ยอมรับไปส่วนหนึ่งนี่ครับ ตรง Medicaid
อ่าใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ที่ Pfizer ยอมเทียบราคา MFN ให้ Medicaid เนี่ย นักวิเคราะห์เก่งๆ อย่างคุณคริส สกอตจาก JP Morgan หรือ David Risinger จาก Leerink Partners เขามองตรงกันนะคะว่าผลกระทบจริงๆ น่ะน่าจะจำกัด
จำกัดเหรอครับ ลดราคาให้เท่าราคาต่ำสุดในต่างประเทศเลยนะทำไมถึงจำกัดล่ะครับ
มีเหตุผลหลักๆ 2 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยคือ สัดส่วนรายได้ของ Pfizer จาก Medicaid จริง ๆ แล้วมันน้อยมาก ไม่ถึง 5%ของยอดขายในสหรัฐเลยด้วยซ้ำ
โอ้ น้อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วบริษัทใหญ่ ๆ ส่วนใหญ่ก็ต่ำกว่า 10%กันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น BMS Regeneron Lilly AbbVie J&J Merck Amgen Biogen
แต่เหมือนจะมีข้อยกเว้นอยู่เจ้าหนึ่งกิเลียดใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ กิเลียดนี่จะต่างออกไป เพราะยาหลักเขาเป็นยา HIV ซึ่ง Medicaid มีบทบาทเยอะมาก สัดส่วนรายได้จาก Medicaid ของกิเลียดเลยสูงถึงประมาณ 20%
งั้นกิเลียดอาจจะเจรจายากกว่า
อาจจะซับซ้อนกว่าค่ะ แต่สำหรับ Pfizer และส่วนใหญ่ผลกระทบตรง MFN ของ Medicaid ก็เลยดูจัดการได้
นั่นคือเหตุผลข้อแรก แล้วข้อ 2 ล่ะครับ
ข้อ 2 คือ ราคาสุทธิที่ Medicaid จ่ายให้ยาหลาย ๆ ตัวอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ย ผ่านพวกส่วนลด rebate ต่าง ๆ มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับราคาสากลหรือ MFN อยู่แล้วเหมือนกันนะคะ
อ๋อ หมายความว่าถึงจะใช้ชื่อ MFN แต่ราคาจริง ๆ อาจจะไม่ได้ลดลงฮวบฮาบจากเดิมมากนะ
ประมาณนั้นค่ะ ผลกระทบเชิงตัวเลขเลยอาจจะไม่แรงอย่างที่กลัวกันตอนแรก
น่าสนใจมากครับ สรุปคือ MFN สำหรับ Medicaid แม้จะยอมในหลักการแต่ดูเหมือนจะจัดการได้ แล้วส่วนของยาใหม่ล่ะครับ ที่ข้อตกลงบอกว่า Pfizer จะใช้ MFN กับทั้ง Medicare Medicaid แล้วก็ประกันเอกชนด้วย อันนี้จะกระทบเยอะไหม
อันนี้นักวิเคราะห์อย่างคุณชอตก็ยังมองว่าน่าจะจำกัดเหมือนกันค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ อันนี้น่าจะกระทบกว้างกว่านะ
เขาให้เหตุผลน่าสนใจว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่บริษัทยาจะปรับกลยุทธ์ราคาค่ะ คือแทนที่จะลดราคายาใหม่ในสหรัฐลงเยอะๆ อาจจะหันไปขึ้นราคายาตัวเดียวกันนั้นในตลาดต่างประเทศแทน เพื่อชดเชยรายได้
อ้าวกลายเป็นผลักภาระไปให้ประเทศอื่นแทนซะงั้น
มีเป็นไปได้สูงค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ทางทรัมป์เองก็เคยพูดทำนองนี้เหมือนกันนะคะ ว่านโยบายกดราคาในสหรัฐ อาจจะทำให้ยาแพงขึ้นในต่างประเทศ แล้วก็มีข่าวว่าผู้บริหารลิลลี่เองก็เคยเปรยๆเรื่องนี้เหมือนกันว่าอาจจะต้องไปดูราคาในยุโรปใหม่ ถ้าราคาในสหรัฐโดนกดมากๆ
โห ประเด็นนี้เราต้องจับตาดูกันยาวๆเลยนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการเข้าถึงยาในประเทศอื่น ๆ บ้าง
แน่นอนค่ะ แต่ถ้ามองในมุมของดีลนี้ ผลกระทบต่อยาใหม่ ก็เลยยังถูกมองว่าจัดการได้ เพราะมันจะกระทบแค่ยาที่เพิ่งออกใหม่ปีละไม่กี่ตัว
อ๋อ มันจัดการง่ายกว่าการต้องไปไล่ปรับราคายาเก่าๆ ทุกตัวที่มีในตลาดตาม MFN แบบเดิมที่เคยกลัวกัน
ใช่ค่ะ อันนั้นน่าจะปวดหัวกว่าเยอะ
สรุปแล้วข้อตกลง Pfizer นี่มันเหมือนเป็นการสร้างบรรทัดฐาน หรือเป็นต้นแบบให้บริษัทอื่นเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นแนวทางให้บริษัทอื่นมาเจรจาได้ รัฐบาลก็ได้ผลงานไปโดยไม่ต้องใช้ยาแรงเกินไป
ใช่เลยค่ะ ซึ่งผลบวกต่อความเชื่อมั่นมันก็สะท้อนออกมาในตลาดหุ้นชัดเจน ก่อนหน้านี้กลุ่ม Healthcare ใน S&P นี่ติดลบอยู่ 1.5%ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ สวนทางตลาดมาก
กลุ่มเดียวที่ยังแดงอยู่เลย
ใช่ค่ะ ความไม่แน่นอนมันกดดันราคาหุ้นไว้จริง ๆ นักวิเคราะห์จาก Macquarie ถึงกับบอกว่าดีลนี้เหมือนปลดล็อกความกังวลใหญ่เลย ส่วน JP Morgan ก็บอกว่าที่ผ่านมาหุ้น Healthcare มันเทรดกันถูกกว่าตลาดเยอะ แบบลดราคาไป 45-50%เลย
Discount เยอะขนาดนั้นเลย
ค่ะ พอความกังวลเรื่องนโยบายมันคลายลง ก็อาจจะช่วยให้ส่วนต่างตรงนี้มันลดลงได้
ถ้าอย่างนั้นโอกาสที่เปิดขึ้นสำหรับอุตสาหกรรมยาหลังจากนี้ มีอะไรบ้างครับ นอกจากเรื่องราคาหุ้น
อย่างแรกเลยชัดๆ คือความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบนโยบายลดลงเยอะ อย่างที่ 2 คือโอกาสได้ประโยชน์ทางภาษี ถ้าเจรจาดีลแบบ Pfizer ได้
ครับ
แล้วอย่างที่ 3 คือบรรยากาศโดยรวมมันน่าจะเอื้อให้ลงทุน R&D หรือทำ M&A ควบรวมกิจการกันมากขึ้น เพราะบริษัทน่าจะมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ฟังดูดีนะครับ แล้วมีด้านความเสี่ยงหรือข้อควรระวังอะไรไหมครับ
ก็มีค่ะ คือบริษัทอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีอำนาจต่อรองเท่า Pfizer อาจจะโดนกดดันให้ยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบกว่าได้
โดยเฉพาะบริษัทเล็ก ๆ หรือพวก Biotech
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขึ้น ถ้าไม่มีอำนาจต่อรองเพียงพอ
เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ ทีนี้พอเราเห็นต้นแบบจาก Pfizer แล้ว หันมาดูผู้เล่นใหญ่อีกรายที่คนพูดถึงเยอะมาก Eli Lilly สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างครับในบริบทนี้
Eli Lilly นี่น่าสนใจมากค่ะ หุ้น LLY ขึ้นแรง 5-9%ตอนมีข่าว Pfizer ออกมา ส่วนหนึ่งก็แน่นอนว่ามาจาก sentiment บวกโดยรวม และก็การคาดการณ์ว่า Lilly เนี่ยน่าจะเป็นรายต่อไปที่จะได้ดีลคล้ายๆกัน เพราะขนาดบริษัทการลงทุนในสหรัฐก็ใกล้เคียง Pfizer มาก
แต่ลิลลี่เองเขาก็มีเรื่องดีๆ ของตัวเองเยอะอยู่แล้วนี่ครับ โดยเฉพาะยากลุ่มเบาหวานลดน้ำหนัก Mounjaro Zepbound ที่ฮิตถล่มทลาย ยอดขายนี่โตไม่หยุดเลยนะครับ อย่าง Mounjaro ไตรมาสล่าสุดเนี่ยยังโตได้ 113%เทียบปีก่อนทั้งที่ฐานก็ใหญ่มากแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ ถึงแม้จะต้องแข่งกับ Novo Nordisk ที่มี Ozempic Wegovy อย่างดุเดือด แต่ Lilly ก็ยังโตได้ดีมาก แล้วก็ยังเร่งขยายกำลังการผลิตไม่หยุดเลย สะท้อนว่าเขามั่นใจในตลาดนี้มาก ๆ
นอกจาก 2 ตัวนี้แล้วใน pipeline หรือท่อยาของลิลลี่ก็ยังมีตัวอื่นที่น่าสนใจอีก อย่าง Orforglipron ที่เป็นยาเม็ดกลุ่ม GLP-1 สำหรับเบาหวาน
ค่ะ ตัวนี้น่าสนใจมาก เพราะเป็นยาเม็ดกลไกเดียวกับพวก Mounjaro Ozempic เลย เขาจะยื่นขออนุมัติสิ้นปี 2568 นี้แล้ว
แล้วก็มียาอัลไซเมอร์โดนาเนแมบที่เพิ่งได้อนุมัติในยุโรปกับสหรัฐไปด้วย
ใช่ค่ะ คีซูนิล่าในสหรัฐ ผลทดลองก็ดูดีนะคะว่าช่วยชะลออาการได้ แม้ตลาดนี้จะแข่งสูงแล้วก็มีความท้าทายเยอะก็ตาม
แต่เหมือนจะมีข่าวว่าลิลลี่เพิ่งหยุดพัฒนาสารตัวหนึ่งไป ที่ว่าจะเอามาใช้คู่กับ Zepbound เพื่อช่วยรักษากล้ามเนื้อตอนลดน้ำหนัก
อ๋อ ใช่ค่ะ มีข่าวหยุดพัฒนาสารตัวนั้นไป ซึ่งก็อาจจะสะท้อนว่าเขาเลือกที่จะโฟกัสทรัพยากรไปที่ยาตัวหลักๆ ที่มีศักยภาพสูงสุดจริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่มยาโรคอ้วน ซึ่งก็เป็นการบริหารพอร์ตที่เข้าใจได้ค่ะ
ครับ ก็ต้องดูว่าลิลลี่จะเลือกเดินตามรอย Pfizer หรือจะมีแนวทางของตัวเองในการรับมือแรงกดดันเรื่องราคา
ใช่ค่ะ น่าติดตามมากว่าเขาจะเจรจาออกมาในรูปแบบไหน
ครับ สรุปแล้วข้อตกลง Pfizer เนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ส่งผลกระทบในวงกว้างเลย ทั้งคลายปมความกังวลเรื่องนโยบายที่กดดันมานานทำให้หุ้นฟื้น แล้วก็วางบรรทัดฐานใหม่ให้บริษัทอื่นด้วย
ใช่ค่ะ หัวใจหลักคือการแลกเปลี่ยน การยอมลดราคาบางส่วน โดยเฉพาะ Medicaid ที่ผลกระทบอาจจะจำกัด บวกกับการลงทุนเพิ่มในประเทศ แลกกับความแน่นอนทางภาษี ซึ่งตลาดมองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า และทำให้ความเสี่ยงจาก MFN ที่เคยดูน่ากลัว มันดูจัดการได้มากขึ้น
แล้วตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ Eli Lilly และบริษัทอื่น ๆ แล้วล่ะครับ ว่าจะเจรจาได้แบบไหน เงื่อนไขจะเป็นยังไง
แน่นอนค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ
เอาละครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูนะครับ คือดีลนี้มันอาจจะช่วยลดแรงกดดันเรื่องราคายาในสหรัฐ ให้บริษัทยักษ์ใหญ่ได้ระยะสั้น สร้างความแน่นอนให้ธุรกิจได้ก็จริงอยู่
แต่การที่นักวิเคราะห์หรือแม้แต่สัญญาณจากบริษัทเองบอกเป็นนัยๆว่าอาจจะชดเชยด้วยการไปขึ้นราคายาตัวเดียวกันในตลาดนอกสหรัฐแทนเนี่ย การผลักภาระไปแบบนี้มันอาจจะนำไปสู่ปัญหาใหม่ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อาจจะเกิดความตึงเครียดทางการค้าใหม่ๆ หรือทำให้คนในประเทศอื่นเข้าถึงยาได้ยากขึ้นกว่าเดิมไหม
แล้วในระยะยาวมันอาจจะกำลังค่อยๆ เปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมยาทั่วโลกไปเลยในแบบที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงตอนนี้ก็ได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเจาะลึกกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ